นะครับแอดขอเลวานตัวเดียวเท่านั้นนะครับมีร้อยทองนะครับขอเลวาน ขอจังๆทีเดียวครับ ขอแบบจังๆนะครับ นี่ครับเลวานครับ เนี่ยครับขอเป้าหมายนะครับพี่โคโนมิสาธุสาธุนะครับ ให้เลวานแอดออกนะครับทุกคนนะ ขายเอ็มบัปเป้ทิ้งแม่งเลยนะครับ ยิงออกข้างตลอดนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ย อะไรกันครับสาธุเลวานจงมา เลวานจงมาเว้ย เลวานเลวาน ปั๊บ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 เลวานเลวาน เลวานครับขอร้องขอร้อง เลวานเลวาน เอาว่ะมียิงว่ะมียิงว่ะมียิงว่ะใครวะใครวะเฮ้ยเลวานยิงทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเลวานไหมเลวานไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยเลวานว่ะเฮ้ยทองเดียวเลวานไอ้สัส โอ้โห แม่งพี่โค แม่งใจดีชิบหาย โอ้ my god ร้อยทองเอ้ยร้อยทองได้เลวานว่ะทุกคน โอ้พี่โคแม่งใจดีชิบหายเลยโอ้โห ขอตีบวกก่อนนะครับ จะไปลงแทนเอ็มบัปเป้ครับ ตีบวกแป๊บนะทุกคน ได้เลวานเฉยว่ะทุกคน โอ้ยดวงมาแล้วดวงมาแล้ว เลวานโอ้โห นะครับตีบวกด่วนเลยครับ ใช้การ์ดใบละแสนแม่งเลยครับตีบวกเข้าไป ตีบวกด่วนครับเอ็มบัปเป้มึงบอกไปเลยจากชีวิตกูเลยเอ็มบัปเป้ ใช่ไหม นะ ไอ้บอลดิสเอ็มบัปเป้แม่งหลุดไปยิงออกเฉยเนาะ โอ้โหเก้าสิบเก้าแล้วครับทุกคน เอาว่ะ เดี๋ยวดิต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มอีกห้าพันหกว่ะ ห้าพันหกใช้การ์ดสองใบก็พอ เอาว่ะเลวานก็มาครับ ร้อยทอง นุ่งบัตรจิโกหลวงสวัสดีครับใครเข้ามาช่วยกด แชร์แอดหน่อยนะครับกดแชร์กดส่งหัวใจแอดนะครับ จี พี ผมมี สองพันห้าร้อย โอ้โห สองพันห้าร้อย เหรอ เจ็ดพัน เดี๋ยวนะทุกคน เอ็มบัปเป้เอามันออกด่วนเลยเนาะ เร็วจริงเอ็มบัปเป้นี่แม่งหลุดออกหลุด ยิงทีไรแม่งหลุดกรอบทุกทีเลย มันชั่วร้ายสุดๆนะเอ็มบัปเป้ เอ้า ขาดนิดเดียวมึงจะให้กูก็ไม่ขึ้นเนาะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหมึงกูให้หมดเป็นพันนั่นเนี่ย นะครับเราจะเอาเลวันมายิงกันครับลองดีที่ตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับ มาครับตีบวกได้เก้าสิบเก้าโอ้โหน่าจะสักร้อยเนาะ ว่าไหมทุกคน ไม่แค่เก้าสิบเก้าว่ะ